อุ้ย อุ้ยไป ป่าต้มไม่อยู่ครับ เนี่ยเจ้าของต้องพาไปแล้ว เห็นไหมอะครับ ปล่อยมาริโอ สมพันเสร็จ เดี๋ยวลองอาบน้ำแล้วก็พาล้ำป้าเข้าป้าครับ
แต่ว่าโต้ขึ้นอันหน้าเอง <laughs> ขึ้นตรงข้างหลังไม่มีใคร
ได้ไหม
ขึ้น เท้ากับเท้า ขึ้นมันขึ้นข้างบนนี้เลย
ป่าน้อยอ่ะ ตอนเย็น
วันชาย
จริงเหรอ
ตี 4 ตี 5ประมาณนี้วันชายวันเย็น
ตี 4 ตี 5แล้วมันขึ้นในฝาไส้รอบตรงแล้วกันนะ
ครับแล้วก็ไปขึ้นอันในรอบนึง
ขึ้นหารอบแล้ว โอ้ แล้วแกซัดแรงของเราช้างทองอยู่แล้วมันยังขึ้นนะช้างทองนะ ขึ้นได้เรียบร้อยนี่
ครับขึ้นเรียบร้อย
ได้ เอา นกกระโตกันนั้น สามทีเลยวะ ไปได้ ไปเอานุ่นแล้วว่าได้ไปเว้ยช้างกันเดี๋ยวใจ ช้างตายปะเนี้ยครับเสียงดัง แต่คนไม่รู้ เกี่ยวกับช้างพวก กล้วยทั้งไล่บอกว่าคู่จางตัวรามาจางเนี่ยวะ ปากเนี่ยซ้ำ เอาซาเบื่อใช่ มันไม่ได้รู้เรื่องเลยนะว่าวิธีก็อยู่ปันพือนะครับเด็กเมื่อวานซื่นจริงนะ <laughs> พวกเราว่าไอ้ไต่องนะ เฮ้ย ช้างตายก็หยิกก็ไหล ก็เดิน ตามลัง เพราะว่าการเลี้ยงมันแตกต่างกันเฮ้ย ถ้าว่าคู่จาง เด็กเมื่อวันซื่นไม่ย่านมเตียในวงการจางข้าวมามันแรงมั่วต่ำโอ้ยอย่าพูดไอ้คนล่องเชือ ไปไป โอ้ย ไปไปอาบน้ำก่อนครับเดี๋ยวไปกันละเข้าป่าแล้วโอ้ยไปไปไปเจ้าเจ้า ไปไปไป สายมาเอ็ม สายเมื่อเอ็มเมื่อเอ็ม เมื่อมาเอ็ม ไปไป ไปอุ้ยไป ไปอุ้ยไปไป ไป ไป อุ้ยอองเองอองเองอองเองพ่างกันรักตีแล้วเดี๋ยวเจ๊ย เดี๋ยวช้างตัวดนดน ไม่แกซื้อไปอัน ไม่ยาบไม่คู่ว่าหลับลั่งไงไม่แกไม่ออกซื้อกันแทงกันเชี่ยวว่าแบบพวกมันแล้ว สร้างภาพกันต่างเป๊ะ แต่มาว่าเพื่อนนะ สกปรกเรง นี่เวลาทำงานแล้วนี่ครับตอนนี้ นู่น zipline เดียว zipline รออาบน้ำอยู่สวัสดีครับนี่น้องต้าครับเดี๋ยวถ้าเคยว่าเคยมาเล่น zipline ครับคนนี้หล่อที่สุดครับนะครับ แต่ว่าชักจะอ่อนไหวครับเจอผู้หญิงสวยไม่ได้ครับนะครับมักจะลืมคนข้างล่างครับแฟนเว้นเยอะครับคนนี้ครับรู้ครับ นี่ครับเดี๋ยววันนี้ book เต็มแล้วนะสามหน้าวันนี้ ไอ้ยาลังกะ โรที่ปัดนี่ก็ไม่ได้พอปัดนี่เดี๋ยวห้าลูกค้า FC ห้าว่าเรา ใจร้ายใจดำแล้วทำพอได้แล้ว ยอมเหนื่อย ยอมเหนื่อยรอบ20 คนยอมเหนื่อย ซูมลงซูมซูมซูม ซูมลง ถอดเหรียญ ถอด มันไม่ใจรู้เรื่องครับมันพูดนะครับมันพูดเอาใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางไล่นะครับให้มันดูดีนะครับให้พวกมันดูดีแต่ว่า วิถีชีวิตการเลี้ยงแต่ละภาคมันไม่ใช่รู้เรื่องครับนะครับไอ้พวกที่ว่ามาเที่ยวว่าชาวช้างพวกเราทางไล่ครับนะครับ อย่าไปสนใจมันครับนะครับ งี่เง่าครับนะครับ ช้างเนื้อเลี้ยงแบบไหนมันไม่ใช่รู้เรื่อง ช้างภาคอีสานช้างสุรินทร์ช้างบุรีรัมย์ช้างชัยภูมิเลี้ยงแบบไหนมันไม่ใช่รู้เรื่องครับนะครับ คิดอย่างเดียวคือกูต้องเลิศรู้นะครับกูต้องเหนือคนอื่นแล้วมึงเข้าวงการช้างมา เมื่อได้แล้ว ก็อยู่กันโอ้โห ตั้งแต่ลืมตามาเห็นช้างแล้ว มึงมาเจอช้างพวกมึงมาเจอช้างอายุแต่เรา30 40แล้วมึงนะ จาดอุบาทเปรียด เกลียดเปรียบหรือป้อมนะครับไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวข้องแต่ว่า มันมาเที่ยวว้าเจ้าช้างครับนะครับ มันมาเที่ยวว้าเจ้าช้างครับว้าเจ้าช้าง คนโน้นคนโน้นคนนี้คนนี้นะครับ ที่ว่าพวกมันเริ่มสร้างครับผมบอกแล้วว่า มันไม่ใช่สบายใจนะครับควานไม่เลี้ยงก็คือเที่ยวดู ไปขับรถไปห้าควานไปตามควานไปโทรงอควานนะครับโทรงอควานควานไม่มาขับรถไปรับเองนะครับไปรับเข้ามานะครับช้างถ้าเป็นช้างดุนะครับ ไปรับเข้ามาอ้อมกนะครับเลี้ยงสำหรับข้าวน้ำเรียบร้อยแต่ว่าพอวันใดวันหนึ่งนะครับ พอวันใดวันหนึ่งเริ่ม อยู่ได้นะครับ เริ่มได้คิดว่าตัวเองเหนือกว่าควานนะครับก็ไปทีบหลายก็ออกนะครับพวกวันนี้ครับผมบอกว่านรกจัดๆนะครับ เพราะว่าช้างที่ว่ามันเลี้ยงอยู่นั่นแหละนะครับจะเข้างานมันเองนะครับควานนี่มดกับสุดท้ายตายสุดเฉือพ่อมนี่ครับนะครับเฉือพ่อมนะครับ ไอ้ตา ลองมานี่ทีลองมานี่ที มัวมันแล้ว ตา มึงลองมานี่ทีมันทำไรอ่ะ อาบน้ำครับอาบน้ำจ้าจ้า มึงมาเกี้ยกี่จางเกี้ย ลงไปนี่ลงไปเนี่ย ลงไปเนี่ย เอานี่ที่เกี้ย มาอยู่ไหนอ่ะ รูดลงไปเตี้ยรูดลงไปอ้อมเตี้ย เอามารูดเอามืออ้อมขึ้นนี่ เอา ลงมาเลย ช้างกูอยู่ไหน ลงที่ ไอ้ซาเทือนเลยอ่ะ ไอ้ยักษ์ลง เอามึงกวาดจุ่มมึงยกจุ่มนะ ใส่ไปเลยใส่ไปไกลๆใส่ไปข้างล่างตัวน้อย ล้างมือเดี๋ยว นะครับ น่าพอว่าผมพูดความจริงพูดเรื่องจริงไม่มีใครชอบครับนะครับทุกคนนะครับสร้างภาพดราม่ากันกับทุกวันนี้ครับแต่ว่าพอผมพูดเรื่องจริงรับไม่ได้ครับนะครับผมพูดตรงๆผมบอกแล้ว พวกมันที่ว่ามาเที่ยวโจมตีคนโน้นคนนี้ครับนะครับ ไม่รู้ใครไปพิจารณาเอาเองนะ ว่ามันเพิ่งเข้าวงการช้างมาได้แต่ว่านี่ครับนะครับ ถ้าวงการช้างนี่ถ้าเปรียบเทียบก็คือ ครับยังไม่สิ้นกินน้ำนมที่นู้นยังไม่สิ้นกินน้ำนมที่ครับยังไม่ย่านมที่นะครับ ช้างแต่ละเชือกครับแต่ว่าซื้อกันไปเอากันไปผ่านสายตาพวกเรามาแล้วต่างเพนะครับ ช้าง พวกนั้นนะครับถ้าดีจริงนะครับมันที่พ้นเนื้อมือพวกเรานะครับ แต่ไปบอกว่าเดี๋ยวพูดกันว่า โอ้ยไปเดี๋ยวสร้างเรื่องหน้าปันน้ำไม่เป็นตัวว่า ช้างอยู่กับเจ้าของเก่ากับพวกเรากับคนโน้นกับคนนี้ที่ซื้อกันไปนะ ว่า ลักษณะไม่โผล่มั้งนะครับไม่มีดวงโชคชะตามั้งดวงชะตาพี่อุบาทมึงนะครับนี่เห็นไหมพวกเราเนี่ยคัดตู้แตงปล่อยลงเล่นน้ำบายมออยู่มอมาลาว นะครับบายบออยู่มาลาวต้องปักลงตู้แตงลงไปคัดตู้พิ้วนะเห็นถูกซอกถูกมุมหาปากนะครับ ไม่ใช่ว่าที่ให้คนโน้นคนนี้ไปดูจางแล้วก็ยืนห่างกัน5 เมตร6 เมตรพวกเราพาไปจูงมือเข้าไปเฮ้ยเล่ได้เลยยุกแกรอดแต่ละเชือกกัน แต่ว่าเราไม่เอาไว้เพราะว่ามันไม่เหมาะสมกับงานกับวิถีชีวิตของพวกเรา บอกแล้วกันให้เอาไปข้างคอก เอาไปไว้ เดินไปเดินมาเหมือนติดคุกอยู่ต่างปีต่างชาตินะครับ พวกเราไม่เอาไว้ครับเพราะเรามองว่าช้างทรมานแต่เราเอาไม่ได้แล้วก็คือ เราค่ายนะครับ กันว่าเจ้าของเอาไม่ได้แล้วให้ควานต้องงอควานคือค่ายครับนะครับ นะครับ ค่ายนี่คือพวกเราค่ายครับถ้าเกิดว่าควานเลี้ยงได้แต่ว่าเจ้าของเราพวกเราเลี้ยงไม่ได้ไว้ทำไมด้วยครับค่ายครับนะครับค่ายเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าไปงอควานนั้นผมบอกแล้วว่า ไม่ใช่ช้างของควานช้างของเจ้าของช้างของเรานะครับ ไม่ตื่นทีก็ต้องไปงอน้องไปเอาช้างที่ตาน้องช่วยพี่ที่ตายกมือไหว้พอไปมันครับพึ่งซึ้งคนพวกนี้ครับที่ว่ามันอวดเก่งอยู่ตรงวันนี้มันเจออยู่ครับนะครับ เดี๋ยวช้างจะพร้อมลงเรื่อยๆน้ำไม่ได้กินก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าควานไม่อยู่ควานหลับ ไม่ตื่นที่ควานเมากลางเมื่อคืนอะไรแบบนี้คือปัญหานี้เยอะแยะมากมายครับนะครับที่มันต้องเจอนะครับถ้ามันบังรู้อะไรหรือไม่มันไม่ได้ขรึงในวงการช้างที่ครับแต่ว่ามันมาอวดเก่งอวดดีครับพี่น้องครับนะครับ ผมบอกให้เร็วเร็ว เชื่อกันยังมาเชื่อได้ไหม เชื่อน้อยก่อนไอ้แกหน้าจันแก้วยังมา ยืม ใส่ร่วมกันเลยดึงดาวมาดิ เจอโต้ไปล้ำข้างหลังนี่ นะครับ นี่คือความเป็นจริงเอามาคุยกันครับความเป็นจริงเอามาคุยอย่าโกรธกันครับอย่าโกรธกันนะครับอย่าโกรธกันนะ นี่คือความเป็นจริงครับนะครับแล้วมันบอกว่า ครับบางคนนะครับบางกลุ่มนะครับจะพูดกันหัวตัวมัดนะครับว่าช้างอยู่กับเราไม่ยอมอาบน้ำนะไม่ยอมอาบน้ำนะดูครับดูนะครับ ไม่โผล่ไม่เห็นทุกส่วนร่างกายช้างเราไปเอาเราไปซื้อมาทุกส่วนของร่างกายเราแลดีหมดแล้ว นะมีคนแลดีหมดแล้วไม่ใช่เหมือนหมูสู้ไม่มาแลช้าง ให้เด็กมาเอา มันจะได้รู้เรื่องแล้วก็พอก็พูดว่าช้างดีช้างลักษณะดีช้างตัวนี้เพิ่มพูนเจ้ากล้องสร้างกระแสกันเย้ยนะครับสร้างกระแสกันเย้ยนะครับ กับโลกโซเชียล นะครับ นี่คือกลุ่มคนที่ว่าเข้าวงการช้างไม่ที่ว่าไม่ได้รู้เรื่องไม่รู้จักสมัครอะไรวะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับพิจารณาเอาครับนะครับ วงการช้างครับซุ้มในหน้าขบซุ้มในไม่หน้าขบครับนะครับเลือกเอาครับ FC ครับนะครับ FC ที่ล่องเชื้อก็เชื้อไปนะครับงมง่ายตาบอดก็เรื่องของเขาแต่ว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรานะครับอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรา ยุ่งเกี่ยวกับเราไม่ได้นะครับ ยุ่งเกี่ยวก็คือยุ่งเกี่ยวได้แต่ว่าอย่ามาย่ามอย่ามาดูหมิ่นอย่ามาดูถูกกันนะครับ ศักดิ์ศรีของเรามีนะครับ นี่ที่นอนอยู่ในซ่านี่5 ล้านมันใกล้ไหมไม่ใกล้ผมนะถึงหาสั้นขนาดนี้ นะครับพอพัน ส้มรู้ ได้ นะครับมีทายาทนะครับ ผมไม่ใกล้ผมนะครับ มันรถเบนซ์ได้รถได้ไม่ต้องมาชวนเล็กไม่ใกล้นะครับวัดกลางก็ไม่ได้พวกเรามีศักดิ์ศรีพอนะครับไปไหนล่ะ นี่ครับ ตัวนี้ 2,800,000 ซื้อมานะครับ ถามว่าตัวนี้ขายไหม ไม่ขายครับนะครับ คุณค่าทางใจนะครับ นะครับ ไม่ขาย คัดไว้อย่างดีช้างนะครับ ควาญมันรักครับ ดูครับ เห็นว่าจามตื่นมาแล้ว เมียไม่ยอมเอาอยู่ควาญ กลัวไม่รักช้างมันนะครับ นี่คือคนพวกนี้เราต้องเอาไว้ครับ บุกเต็มวันนี้ บุกเต็มนะครับ เนี่ยครับ นี่คือยกตัวอย่างเห็นครับนะครับ นี่ช้างดีครับนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นช้างดุช้างด้นนะครับ ไม่ต้องเข้าสองเข้าสามนะครับ นะครับ ถ้าควาญไม่อยู่ครับนะครับ นี่ป๋าสมกลับบ้านครับ ลากลับบ้านวันหนึ่งนะครับ ไปทำธุระ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเจ้าของต้องเอาแทนได้ ทุกคนต้องเอาแทนได้นะครับ นี่คือความสบายอกสบายใจ ช้างไม่อดครับนะครับ นะครับ กันควาญไม่อยู่ เจ้าของเอาไม่ได้แล้ว ต้องง้อควาญนะครับ ตอนนี้ต้องเรียกควาญไปขยับโซ่ที ไปขยับเชือกที พอนะครับ ไม่ต้องมาโม้ ไม่ต้องมาคุยนะครับ นะครับ อย่าอวดเก่ง อย่าอวดดีนะครับ เพิ่งเข้ามาวงการช้างใหม่ๆ ครับ เด็กเมื่อวานซืนครับ ยังไม่สิ้นกินน้ำนม ยังไม่หย่านมที ไม่ต้องมาคุยครับนะครับ ทำเป็นรู้มากครับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพลายมาริโอขึ้นไปผู้ล่ามป่าข้างๆ บริเวณนี้แล้วครับนะครับ มานี่ มา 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 อุ้ย ดูครับ นี่ช้างใต้ครับนะครับ ไม่ต้องลง ไม่ต้องขี่ลงนะครับ วิถีชีวิตมันแตกต่างกันครับ กับภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ ยืนสั่งข้างหลังครับนะครับ มันไม่ใช่รู้เรื่องครับนะครับ หาว่าเราขู่ช้างนะครับ มันบ้าไหม อุบาทว์ไหมคนนะครับ นะครับ นะครับ แล้วมาบอกว่าทุกคนไปเที่ยวให้ร้ายชาวช้าง ไปให้ร้ายพวกมันนะครับ นะครับ เด็กเมื่อวานซืนจริงครับนะครับ นะครับ นะครับ ช่วยเหลืออะไรนักหนาชาวช้าง ก็มีปาก มีมือ มีตีนครับ ปากกัดตีนถีบไปเรื่อยนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้งอมืองอตีน หากินเหมือนพวกโลนะครับ โอ้ย ตาลลุก ตาลลุก ซ้ายไป โอ้ย ลุก ลุก ตาล เมือเอ็ม เอ็ม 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 นั่นมายกขึ้นแล้วตา โอ้ย ตาลลุก บายตัวเกิน โอ้ย ตาลลุก ตาล ไปกินหญ้าแล้ว ลุก นี่ทำท่าอยู่ หอกแหก หอกแหก โอ้ย ไป โอ้ย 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 ขวาไป โอ้ย ขวามาเมือเอ็ม ขวาเมือเอ็ม ขวาไป โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย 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 มึงอย่าลีลา โอ้ย เดหอกถืออยู่ เอ้ย เดหอก นี่ นี่หอกถืออยู่นี่ เห็นแล้วเออ โอ้ย หลวงพ่อหอก อย่าลีลาเด็ดขาด โอ้ย ให้กินให้เล่นน้ำทุกอย่างแล้วยังลีลา เดี๋ยวทำมืดวัดไม่ค่อยพอใจ อยู่กับเหตุกับผล มานี่มา มา ขวาเมือเอ็ม ขวามาเอ็ม มาเอ็ม จอใส่เท้าหน่อย ใส่ตีนหน่อย ขวาเมือมาเอ็ม ขวาเมือมาเอ็ม ใส่เป็นไหม เนี่ยครับ ควาญช้างเด็กที่นี่คือเลี้ยงช้างเป็นหมดทุกคนครับ คว่ำ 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 เออ นั่นแหละ ถูก ดึงไปดึงไป มานี่ มา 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 ถอย ขวาเมือเอ็ม ขวาเมือเอ็ม นั่นเล็บครับ นั่นกระคัดกระตาทู่กำข้าวหมดนะครับ เห็นไหมครับนะ เดี๋ยวเท้าแตงไม่แตงเท่านั้น เอา ไป ไป ยก ดูครับนะครับ นี่ครับ แล้วแต่แต่ง แล้วแต่ถูนะครับ ปิด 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 โอเค ได้แล้วนะครับ นี่ ถูขัดแต่งครับนะครับ โมดิฟายนะครับ ปั่นแต่งได้เพ่ช้างนะ ไอ้ทำเดี๋ยวที่ปั่นแต่ง นี่เอาลูกหมูมาถูตา ผิวหนังวาววาววาว ทุกวันมันก็ขาวหมดนะครับ นี่มันเห็นไหม รอยนี่ เวลาสีทับตรงไหนครับ นี่มันต้องกราบแบบนี้ช้างนั้นนะครับ นะครับ นี่คือเรื่องจริงครับนะครับ จะปลูกเส้นปั่นแต่งได้เพ แต่ว่าธรรมชาติดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อนะครับ เห็นไหม เอ๊ะ เหนื่อยครับนะครับ เหนื่อย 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 วงการช้างสมัยนี้นะครับ นะครับ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ พอแล้ว โอเค ได้แล้ว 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 ไป เข้าป่าลูกไป โอ้ย โอ้ย ไป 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 เล่นพักผ่อน เล่นในป่าทูต่อ เล่นแล้วห้าว หยดราก รากไม้ หยดไม้กินแล้ว ต้องโฟกัสกับ ใส่ไว้ตัวทีสองทีไว้เรื่อยครับ เด้ย ซ้ายเมือเอ็ม ซ้ายเมือเอ็ม ซ้ายเมือมาเอ็ม นู่นละเจียนอยู่ ยืนอยู่นู่น เมือเอ็ม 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 เมือ ซ้ายเอ็ม ซ้ายเอ็ม เมือเอ็ม เมือมาเอ็ม ซ้ายเมือมาเอ็ม ซ้ายเมือมาเอ็ม ซ้ายเมือเอ็ม เมือมาเอ็ม เมือมาเอ็ม เมือ ซ้ายนี่ ซ้ายมา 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 วันที่พ่อนะ เช้าที่เย็นที่พ่อ แม่นดันไปชั้นเอาที ไอ้กลางลักทีของเราเนี่ย แต่ว่า โอ้ย ซ้ายเมือเอ็ม โอ้ย ไม่ก็เหยียบลงไอ้กับขี้กับเยี่ยว เสร็จขี้เสร็จเยี่ยวแล้ว แห้งแล้วไปตา โอ้ย เล่มันตา เล่มันตา ว่าโอ้ยนี่ ไป โอ้ย ไป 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 โอ้ย เล่มันตา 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 เนี่ยช้างใต้ครับ นะครับ ไม่ใช่ขู่ช้าง ไอ้เวร เล่กัน พวกควายๆ ทั้งหลายนะ อย่าติดตามในทางที่โง่ๆ ไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไป ไป โอ้ย ไป ไป โน่ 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 ในป่าโน่ ไป โอ้ย ไป ไป หลำเล่น หลำหาหญ้ากิน พักผ่อน โอ้ย ไป โอ้ย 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 ไอ้ ขวาไป ขวา ไอ้ จัดเลย หอกแหก หอกแหก ไป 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 งัววันใจโตมาแล้ว เอามากินน้ำ เอามาเล่นน้ำ เอาเขาลัก โอ้ย เดี๋ยวป๋ามึง พ่อมึงมา หญ้าเต็มรถมาแล้วไอ้ ป๋าต้อม อยู่นิ่งไม่ใช่ได้พุทธนี่ก็ นั่นรอบบ้านกันทั่วรุ่งตี 5 ตื่นแล้วนั่นเปลือๆ โอ้ย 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 คนมีความรับผิดชอบครับ อยู่นี่หวังหัวครอบครัว อยู่กับครอบครัวที่บ้าน หวังหัวช้างนะครับ นี่คือคนที่รับผิดชอบนะครับ ขวามือเอ็ม นะครับ ขวามือเอ็ม ขวามือเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม เดินสลับฟันปลาให้แม่ช้างครับ ไม่ใช่เดินตรงๆ เลย ขวามือเอ็ม มาเอ็ม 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 ขวามาเอ็ม นะครับ เดินถอยไปถอยมา ไม่ใช่เดินตรงๆ บางคนหยิกช้าง ไม่ใช่รู้เรื่อง นั่นแหละพวกนั้นที่พูดๆ นั้นมันรู้เรื่องบ้างไหมครับ ไม่ใช่รู้เรื่องนะครับ เก่งแต่ปากนี่ เก่งแต่ว่านั่งหน้าจอ หน้าข้างช้าง แล้วก็พูดให้คนอื่นเชื่อ โอ้ย งานพอกูโมถึงเนี่ย กว้างกัน มาเอ็ม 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 เอ็ม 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 เตะสักทีแล้วช้างนี่ มา โอ้ย ขวามือเอ็ม อ๋อ โอ้ย ไป มันไม่เดิน ทีนี้พอนี่ถึงไง ขวามือเอ็ม ช้างแกรู้ใจกัน มันอ้อน มันเล่นกัน ไม่ใช่รู้เรื่อง เราเสียงดังกันแบบไหน เย็ดแม่ พอรู้ตายไปพูด เราขู่ช้างนะจนตาย หัวควย หัวเคียง นะ สกปรกจริงจัง เวร โอ้ย สาย โอ้ย ช้างนี่มันไม่ได้เดินสักที ช้างว่าผ้ามันเดี๋ยวไอ้แล้ว โอ้ย ขวามือมาเอ็ม ช่องนี้ช่องคนใต้ครับนะครับ พูดแข็งๆ หยาบๆ กระด้างกระด้าง แต่จริงใจนะเว้ย ใช่ไหมพี่น้อง นะครับ โอ้ย วิชาที่พ่อแม่ที่บรรพบุรุษให้มา เอามาใช้เกิดประโยชน์นะครับ ให้กับสังคมมากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าไปหลอกลวงประชาชน หลอกลวงสังคมนะครับ โอ้ย นะครับ โอ้ย ยากครับ แต่ว่าคนที่มีช้างมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ สืบทอดบรรพบุรุษกับคนที่ว่าเพิ่งมาจับฉวยโอกาสนะครับ ตอนที่ว่าเกือบครึ่งชีวิตแล้วนะครับ โอ้ย ไป โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวล่ามช้างก่อนครับนะครับ ต้องวางแล้วครับ เพราะว่าช่องนี้บอกแล้วว่า ไม่ได้มีแอดมินครับ แอดมินตัวเองครับนะครับ แอดมินคงไม่ลงมาถึงขนาดนี้หรอกครับนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแอดมินนะครับ นะครับ มีหนำซ้ำแล้ว ผมไม่พอเราพูดว่าไม่มีแอดมินนะครับ หาว่าช่องเราทำพอได้ พันโน้นพันนี้ ไอ้หัวเกี้ยง <laughs> เฮ้ย ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยเห็นไหม แหลงปากดีนะครับ โอเคครับ แล้วก็อย่าล่ามช้างก่อน ล่ามตอนหลังครับ วันนี้ล่ามตอนหลังตอนนั้นนะ ตอนนี้ใกล้ ข้างหลังพอได้ติดหญ้าข้างหลัง ได้กินมุมหลังด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.